ไปเถอะ
โอ้ย เดี๋ยวดิ
น้องอย่าปลิวลงไป จะตกมานะ
อุ้ยนางฟ้ามาทำบุญ พานางฟ้ามาทำบุญ
เร็ว
ไปเร็วนางฟ้าเร็วนางฟ้าเร็ว
เฮ้ยฝนมาแล้ว
ไหว้พระยังเนี่ยไหว้พระยัง ไหว้พระยัง
ได้แล้ว
เนี่ย
ไปเถอะไปเถอะ
พานางฟ้ามาทำบุญนะครับเนี่ย ใจบุญน่าอิ่มเอิบมาก
อิ่มเลยดิอิ่มจะเถอะ